วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการขายสินค้าไทยใน CLMV เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผมได้มีโอกาสไปดูงานการรวบรวมสินค้าเพื่อนำไปขายใน CLMV ของบริษัท วันเนอร์กรุ๊ป
อรุณสวัสดิ์
สำบายดี
မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ။
Xin chào.
จากภาพรวมการรับสมัครงานของประเทศไทยในขณะนี้ ปรากฏว่าบริษัทห้างร้านจำนวนมากประกาศรับฝ่ายขายเป็นอันดับหนึ่ง แสดงว่ามีปัญหาเรื่องการขาย ฉะนั้นถ้ากลุ่มวรรณกรุ๊ปคิดว่าตัวเองมีความสามารถในการขายสินค้าไทยไปในกลุ่ม CLMV ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ในวันนั้นผมได้พบกับผู้ประกอบการหลายท่าน และพบว่าผู้ประกอบการไทยยุคนี้ส่วนมากมี passion และล้วนมีทักษะในการผลิตสินค้าอย่างยอดเยี่ยมขาดแต่เพียงการตลาดเท่านั้น แต่ถ้ามองในภาพรวมของการผลิตสินค้า เราก็จะพบว่าในโลกใบนี้มีสินค้าเกิดใหม่อย่างรวดเร็ว และสินค้าที่ผลิตบางตัวมีลักษณะเหมือนกัน ต่างกันเพียงการเรียกชื่อ แสดงว่าท่านกำลังลงแข่งขันในสนามเดียวกันกับสินค้าที่มีอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าจะเป็นผู้นำตลาดแล้วแล้วก็ท่านจะต้องมีรายละเอียดสินค้าที่แตกต่างจากคนอื่น จึงจะเป็นผู้นำตลาดได้เพื่อความเป็นไปได้ท่านจำเป็นต้องสนใจในรายละเอียดของสินค้าเป็นพิเศษเพื่อสร้างความแตกต่างให้ได้ สินค้าท่านจึงจะมีโอกาสได้เกิดในตลาด และอย่ากลัวความล้มเหลว ห้ามคิดว่าตัวเองไม่เก่งหรือไม่พร้อมในการลงสนาม นอกจากนี้จึงมีความจำเป็นที่จะต้องตั้งเป้าหมายที่ใหญ่กว่าที่ตั้งใจไว้ แม้ว่าจะไปไม่ถึงเป้าหมาย แต่การตั้งเป้าหมายที่ใหญ่อย่างน้อยก็ยังได้มากกว่าที่ท่านคิดและควรจะเป็น ข้อควรระวังระหว่างที่ยังไม่ถึงเป้าหมาย อย่าให้สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นรอบตัวในแต่ละวันมารบกวนเด็ดขาด เดี๋ยวจะไปไม่ถึงดวงดาวด้วยสิ่งที่ไม่สมควรในฐานะที่ผมเองเคยเป็นผู้บริหารระดับสูงมาก่อน หากเปรียบเทียบกันก็จะเห็นว่าในฐานะเจ้าของสินค้านั้นก็ไม่ต่างกับนักบริหารระดับสูง เช่น ท่านไม่มีสิทธิ์ทำงานไปวันๆโดยไม่สนใจผลของมัน ท่านต้องเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากกว่าคนอื่น ในขณะที่ผู้นำต้องทำงานให้ดีกว่าคนอื่น ท่านก็เช่นกัน ท่านก็ต้องผลิตสินค้าที่ดีกว่าคนอื่นเหมือนกัน คำทำนองเดียวกันที่ว่าผู้นำไม่สามารถทำงานแค่เสร็จ แต่ต้องทำงานให้สำเร็จ จึงจะเรียกว่าผู้นำในการผลิตสินค้าหรือการเป็นผู้นำนั้น การทำงานต้องใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ และต้องยินดีรับคำติชมอยู่เสมอ เพื่อนำมาพัฒนาสินค้าอยู่ตลอดเวลา การที่เราจะขายสินค้าให้คนอื่น โดยเฉพาะยิ่งไม่ใช่คนไทยด้วยแล้ว จะมองแต่ภาพรวมคงไม่ได้ ต้องมองรายละเอียดด้วย และสิ่งที่ท่านขาดอะไรก็ตาม ท่านก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติม สินค้าที่ท่านจะส่งไปแต่ละประเทศนั้นจำเป็นต้องรู้รายละเอียดของประเทศนั้นๆ อย่างน้อยก็เรื่องกฎหมาย เรื่องภาษี เรื่องไลฟ์สไตล์ของคนในประเทศนั้นๆ ในวันนั้นผมพบว่าผู้ประกอบการบางคนผลิตสินค้าที่ทันสมัยเกินกว่าจะขายใน CLMV ด้วยซ้ำไป แสดงว่าท่านยังขาดรายละเอียดบางอย่างสำหรับประเทศที่ท่านจะส่งสินค้าไปขาย